สวัสดีค่ะ Kimi Fukuyume มาแล้วค่ะ วันนี้เราก็มาเรียนอักษรฮิรากานะต่อนะคะ ฮิรางานะต่อนะคะ อ่าทำไมต้องเอ็กโคด้วยเนี่ยฮะ โอเค เราจะเริ่มที่วรรคะนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วเราถึงวรรคะกันนะคะ ก่อนอื่นเลย เราจะอ่านให้ทุกคนฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ฮิอักษรทั้งหมดของฮิรากานะนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราขอย่อตัวเองลงไปข้างล่าง เพื่อที่จะอ่านง่ายขึ้น มันจะได้ไม่บังนั่นเองนะคะ เอาล่ะค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยเถอะ ฮิรากานะชาร์ตนะคะ ฮิรากานะชาร์ต เริ่มที่ตัวอะนะคะ อะ อิ อุ เอ โอ คะ คิ คุ เค โค สะ ชิ สึ เต โต ทะ ชิ สึ เท โท นะ นิ นุ เน โน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ฮะ ฮิ ฟุ เฮ โฮ มะ มิ มุ เม โม ยะ ยุ โย ระ ลิ ลุ เล โล วะ โอ อึน จบแล้วนะคะ อักษรฮิรากานะนะคะ ต่อวันนี้เราจะมาเขียนการเขียนวรรคะตัวนี้กันนะคะ วรรคะ เอาละก็ไปเริ่มเลยดีกว่า นี่นะคะ วรรคแรกนะคะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ ออกโค้งๆหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ตวัด เส้นที่สองต้องตรงเท่านั้นนะคะ เส้นที่สามคือเส้นหยุด ไม่ค่อยเหมือน ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะเขียนในคอม ตรง ถ้าเขียนในหนังสือหรือสมุดก็จะง่ายขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปก็ไปที่ตัวคีย์กันเลยนะคะ เส้นที่หนึ่งของตัวคีย์เป็นแบบนี้นะคะ เส้นที่สอง เส้นที่สามตวัด เส้นที่สี่หยุด อ่า ไม่สวยเลย ชึบ อ่ะ นี่นะคะ ดูภาพตัวอย่างดีกว่านะคะ อย่าดูอักษรเราเลย นี่นะคะ อย่างนี้ ต่อไป ตัวคุนะคะ ตัวน้อยกว่านั่นเองนะคะ ก็ง่ายๆลากลงมาแปะ อย่างนี้นะคะ ต่อไปตัวเค้กค่ะ เส้นที่หนึ่งคือตวัด เส้นที่สองขีด เส้นที่สามปล่อย ให้ดูที่ภาพดีกว่านะคะภาพ เพราะว่าเราเขียนไม่สวย ต่อไปตัวสุดท้ายของวรรคะนะคะ โอะนะคะ เส้นที่หนึ่งของตัวโค้คือตวัด เส้นที่สองหยุดนะคะ โอ้ <laughs> สวยเลยจ้า อ๋อ อ่ะ แนะนำให้ดูรูปดีกว่า ง่ายดีนะคะ จบไปแล้วนะคะกับวรรคะนะคะ ก็รอคลิปต่อไปได้เลยนะคะ คลิปต่อไปก็จะเป็นวรรคสะนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ Kimi Fukuyume สอนญี่ปุ่น หรือฝึกสอนญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ